แผ่นกระเบื้องจานทั้งหลายที่ถูกจารึกด้วยอักษรโบราณโดยเฉพาะแผ่นที่จารึกคำพยากรณ์ของท่านพระอรหันต์โสณเถระถือได้ว่ามีส่วนสำคัญและเป็นประโยชน์ต่อชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอย่างสูงการใช้อภิญญาของท่านด้วยจิตที่บริสุทธิ์ของพระอรหันต์ชี้จุดให้สร้างเมืองและสถานที่สำคัญจนมีผลมาจนถึงทุกวันนี้ ในคำจารึกแรกท่านพยากรณ์ว่าสุวรรณภูมิอยู่ 1045 ปีต่อนนั้นชื่อคูเมืองมีชื่ออยู่ว่าคูบัวเมืองมีชื่อว่าราชพลีเป็นราชบุรีณกาลต่อไป คำพยากรณ์นี้ตั้งแต่พ.ศ. 264 ทำให้พระเจ้าตะวันอธิราชขุนเดือนเด่นฟ้าพระราชโอรสและทุกคนที่อยู่ภายในห้องนั้นได้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าแล้วว่ากรุงสุวรรณภูมินั้นจะตั้งอยู่ต่อจากนั้นได้เพียง781ปีจากนั้นก็ล่มสลายหายไป และเมืองที่สองที่ท่านสั่งให้สร้างก็คือโสนะว่าปุณมุนีมาถึงสุนาปรันตะเมืองพลิพลีมาทมนสลิงามตัวควรสร้างเมืองเพื่อเมื่อหน้าคนระลึกถึงปุณมุนีเอาพุทธศาสนามาครั้งก่อนเป็นอันว่าพระนางสลิงามตัวเทวีจดคำท่านพระโสนะและก็สร้างเมืองชื่อเมืองเพชรพิพลีซึ่งก็คือเมืองเพชรบุรีในปัจจุบันนี้นี่เอง เดือนเด่นฟ้าลงคำโสนะสัจพันธคีรีพุทธเหยียบรอยตีนบนเนินหินให้สัจพันเถระพร้อมคนกราบไหว้เป็นพำนักณเมืองละโวตีนหนึ่งแขวงเมืองเกาะแก้วใกล้ฝั่งน้ำทะเลใหญ่รอยตีนนี้ให้คนน้ำเคารพกราบไหว้บูชาภายหน้าลุ 1,125 ปีคนเมืองต่างๆฟังว่าจะรู้พากันไปเที่ยวกราบไหว้บูชาเมื่อปีพุทธกาล 2500 แล้วแสนไพรอ่านเบื้องจานดูรู้เรื่องเผยให้คนอ่านรู้มีภิกขุชื่อพระมหากอบเมืองอื่นมาช่วยคนชื่อทองดำสร้างเรือนยอดใหญ่เจริญรุ่งเรืองจะเห็นได้ว่าเมืองละโวนี้ซึ่งก็คือเมืองลพบุรีในปัจจุบันนี้ท่านก็สั่งให้พระเจ้าเดือนเด่นฟ้าไปพัฒนาให้มีความเจริญเพราะมีรอยพระพุทธบาทที่เขาสัจพันธคีรีรวมถึงรอยพระพุทธบาทที่เกาะแก้วซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ในตำบลราวัยอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ต เดือนเด่นฟ้าลงคำเถระโสนะว่าเมืองสุวรรณภูมินี้ตั้งอยู่ถึง 1045 ปีจะย้ายไปที่ช้างค่อมที่พวกเราพักอาศัยในก่อนนั้นอันโมนิยะไปบำรุงเดือนเด่นฟ้าผู้ก่อเมืองวัดมหาธาตุกวางหมอบล้อธรรมอุโบสถเจดีย์เมืองให้ชื่อเมืองว่าธรรมราชซึ่งช้างค่อมนั้นต่อมาได้เปลี่ยนเป็นธรรมราชซึ่งในปัจจุบันนี้ก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเอง เดือนเด่นฟ้าฟังคำโสนะเอาใส่หัวสร้างเมืองเถือมทองเมืองอู่ทองเมืองนองทองเมืองพลิบพลีเมืองช้างค่อมเมืองพุนพินตามคำโสนะสั่ง เดือนเด่นฟ้าจานคำโสนะเมืองนองทองตัวนางโหมาดีเคยครองเมืองมาก่อนเมืองนางสู่เมืองแมนร่วมสร้างเมืองทองเราเคยอยู่เทศนาสอนคนนองทองควรสร้างเมืองแล้วให้ชื่อว่ากาญจนบุรีควรสร้างพงตึกบ้านของโหมาดีอู่ทองเขาเขียวเมื่อหน้านี้มณขอมพิษณุตั้งเรือนใหญ่สร้างเมืองให้ชื่อกาญจนบุรีควรที่อุตระไปร่วมทำวัดมหาธาตุและวัดที่ดงสักจะเห็นได้ว่าท่านพระโสณเถระนั้นให้ความสำคัญทั้งพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันและพระพุทธเจ้าในอนาคตกาล ซึ่งก็คือท่านมณขอมพิษณุซึ่งเมืองนองทองก็คือจังหวัดกาญจนบุรีในปัจจุบันนี้นี่เอง เดือนเด่นฟ้าสุวรรณภูมินี้เขียนคำเถระโสนะว่าเมืองอู่ทองเมื่อลุพุทธกาล 1270 จะเป็นเมือง 2,000 ลุขึ้นพุทธกาล 1517 อู่ทองชื่อสุพรรณบุรีเขี้ยวศึกชนะศรีวิชัยธรรมราช คำพยากรณ์ทั้งหมดที่จารึกไว้เป็นคำของพระอรหันต์โสณเถระส่วนหลวงปู่เป็นแต่ผู้ที่นำออกมาอ่านเปิดเผยออกสู่สาธารณะเท่านั้นขออย่าได้มีท่านใดที่มีความคิดปรามาสอันจะเป็นผลให้มีวิบากกรรมหนัก จากเนื้อความในตอนที่แล้วที่จารึกไว้ว่าฟ้าเมืองไทยสร้างเมืองเถือมทองใหม่พุทธกาล 1122 ขึ้นชื่อไทยทวาลาวคือไทยมอญลาวปี 1122 ปีถอเดือน 5 วันขึ้น1ค่ำ ท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะอยากทราบว่าพระราชวังของเมืองไทยทวาลาวตั้งอยู่ที่ตรงไหนหลวงปู่อธิบายว่าคำตอบอยู่ในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์มีเนื้อความว่าแล้วโปรดให้สร้างพระราชวังไว้คู่กับวัดชื่อว่าวังนครปฐมที่วังเดิมนั้นอยู่ข้างตะวันตกพระปฐมเจดีย์ห่างประมาณ30เส้นมีฐานปราสาทและท้องพระโรงโบสถ์พราหมณ์สระน้ำกำแพงชั้นในชั้นนอกก็ยังปรากฏอยู่บ้างจากพระราชพงศาวดารนี้ทำให้ทราบว่าร่องรอยพอจะสันนิษฐานได้ว่าพระราชวังเก่าของกรุงไทยทวาลาวอยู่ตรงบ้านเนินปราสาทอันเป็นที่ตั้งพระราชวังสนามจันทร์ในปัจจุบันนี้โดยยังปรากฏเนินดินและลำคูเก่าล้อมรอบอยู่ จารึกเนื้อความต่อไปว่าวัดพุทธบรมธาตุพระพุทธบรมธาตุชื่อใหม่ตั้งชื่อวัดใหญ่ถวายภิกขุทั่วถิ่นมีงานทั้งเมืองและวัด ขุนฟ้าเมืองไทยสร้างเถือมทองอารามใหญ่บรมธาตุเมืองกรุงไทยทวาลาวแล้วปี 1128 ปีมะเสงเอาเกาะอีหอมสร้างวัด อารามพุทธมนต์สุขันธาวาสเชิญเถระอัคคสุนันโทกำหนดนิมิตและขันธสีมาขึ้น15ค่ำเดือน4ปีพุทธปรินิพพานล่วงได้ 1130 หลวงปู่อธิบายความว่าวัดพุทธบรมธาตุนี้คือวัดพระปฐมเจดีย์จากจารึกในกระเบื้องจานพระเจ้าเดือนเด่นฟ้าสุวรรณภูมิสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 265 จากนั้นว่างเว้นมาอีก501 ปีพระเจ้าเรืองแสงฟ้าสุวรรณภูมิได้ทำการบูรณะซ่อมแซมโดยสร้างเจดีย์องค์ใหม่ครอบเจดีย์องค์เก่าและห่างจากนั้นมาอีก359 ปีพ่อขุนฟ้าเมืองไทยบูรณะขึ้นใหม่จึงมีความสูงถึง19 วา 2 ศอกคือความสูงตั้งแต่ฐานถึงยอดแต่ถ้านับทั้งเกาะฐานองค์ด้วยจะได้ความสูงที่42 วา 2 ศอกส่วนองค์พระปฐมเจดีย์ที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้ชั้นนอกได้เสริมสร้างใหม่พ.ศ. 2403 มีความสูงอยู่ที่60 วา 1 คืบ 6 นิ้ว หลวงปู่อธิบายว่าเกาะอีหอมตามที่ปรากฏในกระเบื้องจานนั้นปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าดอนยายหอมซึ่งพระเจ้าขุนฟ้าเมืองไทยได้นำที่ดินในบริเวณดังกล่าวมาสร้างวัดเมื่อพ.ศ. 1128 ส่วนพระยาพานเมืองฟ้านั้นขึ้นครองกรุงไทยทวาลาวเมื่อปีพ.ศ. 1548 ซึ่งเป็นเวลาที่ห่างกันไปอีกถึง420 ปีจึงไม่มีความเกี่ยวข้องกันซึ่งท่านผู้ชมสามารถไปรับชมได้ในคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าพญากงพญาพานตำนานที่ไม่ตรงกับความจริงและคลิปวิดีโอต่อกันที่มีชื่อว่าพญาพานเมืองฟ้าพระนามนี้คู่ควรมหาราชและคลิปวิดีโอที่ต่อกันมีชื่อว่าข้าขวัญเมืองของพญาพาน ขุนฟ้าเมืองไทยครองไทยทวาลาวได้เพียง32 ปีก็สิ้นกระเบื้องจานแผ่นต่อมาจารึกว่าใต้ฟ้าเมืองครองกรุงไทยทวาลาวพุทธกาล 1134 มเหสีชื่อพระนางศรีชแลมไทยชายาน้อยชื่อช่อแสงฟ้าเทวีกลางชื่อสุรางฟ้าเมื่ออภิเษกแล้วให้สร้างเรือนยอดชุมไฟผีพ่อเรือนยอดใหญ่10 วาเอาตะเคียนขึ้นเสาคือแลพื้นใจใคร่เอาขึ้นวัดพระเมรุเผาเมื่อ15ค่ำเดือน3 1135 สร้างอุโบสถสร้างพุทธองค์เทศสร้างกงล้อธรรมจักรชื่อวัดพระเมรุ เราจะเห็นได้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงตามที่ท่านพระโสณเถระได้พยากรณ์ไว้ดังเนื้อความที่กล่าวไว้ในตอนต้นว่าเมืองเถือมทองเป็นเมืองไทยทวาลาวพุทธกาล 1202 พ่อฟ้าเมืองตั้งชื่อใหม่เมื่อตายแล้วใต้ฟ้าผู้ลูกชายสร้างเรือนยอดชุมไฟพ่อสร้างวัดพระเมรุมีเจดีย์อุโบสถอาจจะเรียกได้ว่าการสร้างพระเมรุในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นการสร้างครั้งแรกที่ใหญ่ที่สุดมีความสูงถึง10 วาและที่น่าแปลกใจคือการใช้ต้นตะเคียนมาขึ้นเสาคือรวมถึงยังทำพื้นอีกด้วย และอีกเรื่องหนึ่งที่ได้ยินเป็นครั้งแรกก็คือคำว่ามเหสีชายาน้อยและคำว่าเทวีกลางรวมถึงคำว่าอภิเษก ใต้ฟ้าเมืองผู้สร้างวัดพระเมรุแล้วปี 1137 เมื่อมเหสีแชล่มไทยมีลูกหญิงชื่อเฉลิมเมรุฟ้าเดือน 7 ขึ้น 1 ค่ำพุทธกาล 1135 ชายาน้อยช่อแสงฟ้ามีลูกชายเดือน 5 แรม 1 ค่ำปี 1136 ชื่อฉกันฟ้าไทยเทวีกลางสุรางฟ้ามีลูกหญิงปีนี้เดือน 4 ชื่อศรีสวรรค์ไทยกูให้ช่อแสงฟ้าขึ้นที่อัครมเหสีแม้ผู้ใดติจะบั่นหัวมันผู้นั้น หลวงปู่อธิบายความว่าขุนใต้ฟ้าเมืองนี้ท่านมาในการดีซึ่งพ่อขุนพ่อและแม่ได้จารึกเรื่องไว้จึงปรากฏให้รู้เริ่มด้วยความต้องการของเจ้าพ่อเจ้าแม่แม้ต่อหน้าต้นผีเป็นผลยอดสุดของความรักและปรารถนา เมื่อเกิดในงานบูชาสักการะเคารพกราบไหว้ซึ่งเป็นต้นประชุมเพลิงชื่อว่าใต้ฟ้าเมืองในการต่อมาก็มีการสถาปนาบ้านเมืองขึ้นเป็นกรุงไทยทวาลาวเมื่อท่านได้สืบต่อก็สร้างเรือนยอดให้ชื่อว่าพระเมรุและเมื่อสร้างวัดก็ให้ชื่อว่าวัดพระเมรุพระองค์ได้กระทำสิ่งที่เป็นต้นแบบไทยไว้การใช้เงินหล่อรูปเจ้าพ่อเจ้าแม่ใช้เงินยวงหล่อพระพุทธรูปสำหรับวัดพระเมรุนั้นปัจจุบันนี้เหลือเพียงซากวัดร้างไม่มีผู้ใดปฏิสังขรณ์ตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่ของศูนย์อนันทอุทยานตำบลห้วยจระเข้ห่างจากพระปฐมเจดีย์ไปทางทิศใต้ไม่ไกลนักและจากข้อมูลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดที่กล่าวว่า
จึงมี
วัดพระเมรุนั้นสร้างในสมัยทวารวดีมีอายุเท่ากับพระปฐมเจดีย์นั้นก็ควรจะได้มีการปรับแก้ให้ถูกต้องเพราะพระปฐมเจดีย์นั้นสร้างตั้งแต่เมื่อพ.ศ. 264 ส่วนวัดพระเมรุนั้นสร้างแล้วเสร็จเมื่อพ.ศ. 1137 ระยะเวลาห่างกันถึง 873 ปีที่สำคัญคือสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าใต้ฟ้าเมือง กษัตริย์แห่งกรุงไทยทวาลาวไม่ใช่ทวารวดีที่แปลว่าเมืองเขมร พระเจ้าใต้ฟ้าเมืองนั้นครองราชย์อยู่เพียง 23 ปีเท่านั้น กระเบื้องจานแผ่นต่อมามีเนื้อความว่าฉกันฟ้าไทยพ่อสิ้นพี่เฉลิมเมรุฟ้าพาเอาน้องครองไทยทวาลาวปี 1157 ชุมไฟพ่อแล้วคุข่าวศึกศรีวิชัยเข้าพลิบพลีขุนสู้จะไม่อยู่ให้พี่นั่งแทนได้คนพันคนไปช่วยสู้ปี 1158 หลวงปู่กล่าวว่าขุนฉกันฟ้าไทยนั้นให้ความเคารพนับถือพี่เฉลิมเมรุฟ้ามากเพราะความจริงแล้วถ้าเฉลิมเมรุฟ้าเป็นชายท่านก็จะได้ครองเมืองต่อแต่นี่ท่านเกิดเป็นหญิงและเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาลักลั่นต่อกันพี่เฉลิมเมรุฟ้าจึงได้จูงมือน้องขึ้นประทับนั่งเป็นพระเจ้าแผ่นดิน และแล้วในที่สุดศรีวิชัยธรรมราชก็เข้าตีเมืองพลิบพลีขุนฉกันฟ้าไทยซึ่งเพิ่งจะขึ้นครองเมืองไทยทวาลาวได้ไม่ถึง1 ปีเมื่อทราบข่าวดังนั้นด้วยความห้าวหาญให้พี่เฉลิมเมรุฟ้านั่งปกครองแทนส่วนพระองค์นำกำลังทหารพันคนมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองพลิบพลี กูเข้าหาลุงขุนพลิบพลีขอช่วยไปตั้งรบสู้เขาทโมนขุนราชพลีตั้งที่ใกล้แม่น้ำเพชรพี่ขุนกาญจนะตั้งคอยหนุนที่เขาย้อย การสู้รบในครั้งนั้น ใช้เวลานาน2 ปีตลอดระยะเวลาของการสู้รบพี่เฉลิมเมรุฟ้าได้คุมกองเสบียงไปส่งให้น้องชายยังเมืองเพชรพลีและแล้วเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อพระนางไปพบรักกับลูกชายของลุงซึ่งลุงของท่านก็คือขุนเมืองผู้ครองเมืองเพชรพลีนั่นเองลูกของลุงนั้นมีชื่อว่าขุนเพชรพลีฟ้า การทำศึกกับขุนไสเลนทรแห่งศรีวิชัยธรรมราชนั้นเมืองเพชรพลีได้รับความช่วยเหลือจากขุนฉกันฟ้าไทยแห่งกรุงไทยทวาลาวและขุนเมืองราชพลีรวมถึงขุนกาญจนบุรีและน่าจะมีขุนเมืองอู่ทองหรือสุพรรณภูมิด้วยเพราะในคำพยากรณ์ของท่านพระโสณะนั้นได้ระบุไว้ชัดเจนว่ามีขุนเมืองสุพรรณภูมิด้วยถือได้ว่าเป็นการรวมตัวกันครั้งสำคัญเพื่อต่อต้านขุนไสเลนทรไม่ให้ขยายอำนาจนำศาสนาอื่นมาครอบงำดินแดนพุทธภูมิ ฉกันฟ้าไทยจารึกไว้ว่าค่อยตีศึกศรีวิชัยหนีเดือน 7 ปี 1160 เมื่อขับถึงชายา ลุงขุนเพชรว่าพี่น้องกันกลับเถิด เป็นอันว่าน้ำใจคนไทยไม่เหมือนที่ใดในโลก ขุนฉกันฟ้าไทยนั้นห้าวหาญมาก สามารถตีกองทัพของขุนไสเลนทรจนแตกกระเจิง เมื่อกองทัพของฉกันฟ้าไทยไล่ต้อนขุนไสเลนทรมาจนถึงเมืองชายา หากจะบดขยี้ต่อและเข้ายึดเมืองศรีวิชัยธรรมราชก็น่าจะทำได้ แต่ขุนเมืองเพชรพลีซึ่งมีศักดิ์เป็นลุง กลับห้ามขุนฉกันฟ้าไทยว่าพี่น้องไทยเหมือนกันปล่อยพวกมันไปเถิด นี่ละเนาะที่เรียกว่าน้ำใจของคนเมืองพุทธ เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณกาล ฉกันฟ้าไทยเมื่อชนะศึกขุนไสเลนทรพี่เฉลิมเมรุฟ้าเอาเสบียงส่งให้กองทัพชอบลูกขุนพลิบพลีชื่อขุนเพชรพลีฟ้าพี่ว่าพี่ผิดฆ่าพี่เถิด ฉกันฟ้าไทยพาพี่เข้าหาขุนเพชรพลีว่าถ้าไม่เอาจะยึดเมืองพลิบพลีขุนเมืองพลิบพลีว่าช่วยศึกให้พี่ก็ดีล้นเหลือแล้วอันน้องหญิงสีเพชรไทยข้าขอให้เจ้าเอาไม่เอา ฉกันฟ้าไทยจัดงานแต่งขึ้น5ค่ำเดือน6ปี 1163 ขึ้นปี 1164 สีเพชรไทยมีลูกชายชื่อก่อเพชรไทย ปี 1165 มีลูกหญิงชื่อแก้วเพชรฟ้า เป็นอันว่าฉกันฟ้าไทยจากที่จะไปเอาเรื่องกับลุงถึงขั้นกับขู่ว่าจะยึดเมืองพลิบพลีถ้าหากลูกชายของลุงไม่รับผิดชอบในสิ่งที่ได้กระทำขึ้นผู้เป็นลุงกลับหัวเราะและบอกว่าฉกันฟ้าไทยมาช่วยทำศึกสงครามรักษาบ้านรักษาเมืองไว้ได้นี้ก็ดีล้นเหลือแล้วไอ้เรื่องที่จะให้ลูกชายแต่งงานกับเฉลิมเมรุฟ้านั้นต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วเอาอย่างนี้นะลุงยกลูกสาวสีเพชรไทยให้เป็นรางวัลอีกคนหนึ่งเอาหรือไม่เอาขุนฉกันฟ้าไทยเพิ่งจะขึ้นครองราชย์ยังไม่มีเมีย ก็เลยสมประโยชน์ได้แต่งงานพร้อมกันทั้งพี่ทั้งน้อง ท่านผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมในการผลิตคลิปวิดีโอนี้ได้ด้วยการกดปุ่มขอบคุณสำหรับมอบ Super Thanks หรือจะร่วมเป็นผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้เป็นกำลังใจ และขอขอบคุณทุกกำลังใจของสมาชิกทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ชื่นชอบวิดีโอด้วยการกดไลค์และกดแชร์ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ